เป็นท่านนี้แล้วกันเพราะแฟนคลับเขาโหวตมาเยอะนะคะ Airtime สวัสดีค่ะ ให้แนะนำตัวเลยค่ะ ข้าวโพดเต็มที่เลยค่ะ อยากจะแนะนำตัวเองหรือว่าความสามารถพิเศษอะไรของเราสำหรับ 10,000 คนดูนี้ 3 นาทีเลยค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะข้าวโพดนะคะ มิสแกรนด์มุกดาหาร 2024 ค่ะ ก็ ตอนนี้พยายามสู้ทุกอย่างนะคะ พยายามตอนนี้คือร้องเพลงอ่ะทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็พยายามเพิ่มเรื่องอื่นๆ เช่นแบบการเดิน เพราะว่าก็ได้ดูพี่ฟ้าแนะนำอยู่ว่าแบบอยากให้ไปเพิ่มเรื่องของการเป็น beauty queen มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องของการลดน้ำหนักอะไรเงี้ยหนูก็พยายามแบบเอาลง คือตอนนี้พยายามเอาลงด้วยวิธีธรรมชาติอยู่นะคะ ก็ลงมาได้ประมาณ 3-4 โลแล้ว เดี๋ยวจะเอาลงเพิ่มอีกหน่อยนึง แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปแบบจัดการเรื่องเก็บกรอบหน้าอะไรอย่างงี้ตามที่พี่ฟ้าแนะนำใช่ค่ะ
ข้อดีที่ อยากจะชื่นชมหมอข้าวโพดก็คือแอบเห็นว่าเราไปเรียนร้องเพลงมาด้วยใช่ไหมคะ หนึ่งสิ่งคือเรามีความสามารถพิเศษที่จริงๆอ่ะหนูไม่ต้องเรียนก็ได้เพราะเอาจริงๆก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่ ถ้าเอาแกนไว้คือก็เป็นหนึ่งคนที่น่ากลัวมากๆซึ่งเสียงดีอยู่แล้วแต่ขอชื่นชมตรงที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าไม่หยุดพัฒนาตัวเองยังไปเรียนเพิ่มหรือยังไปทำให้มันดีได้มากขึ้นมากขึ้นอันนี้เป็นข้อดีที่เรารู้สึกว่า อันเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นการพัฒนาของข้าวโพดแล้วก็ เห็นจริงๆว่าน้ำหนักลง แล้วก็ดูแบบว่ามันดูมัน firm มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไปได้อีกยังมีเวลาให้เราอยู่ประมาณเดือนกว่าซึ่งหลายๆอย่างตอนเนี้ย ขออย่างเดียวก็คือในช่วงที่เข้ากอง ไม่อยากให้ความกดดันหรือว่าอะไรก็ตามถ้ามันมาพร้อมคำว่าตัวเต็งอ่ะมันจะมีความถูกจับตามองมากกว่าคู่อื่น อยู่แล้วมันจะต้องมีความแบบว่าพลาดนิดหน่อยก็คือมันจะโดนแบบ หนักเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น อีกหนึ่งสิ่งที่จะเป็นห่วงหมอข้าวโพดเพราะว่าหมอข้าวโพดก็ยังเป็นมือใหม่สำหรับการเป็นนางงามวงการนางงามมันจะมีความนิดนึงในการแบบว่า เราก็อาจจะต้องแบบว่าเตรียม ไม่เป็นไรให้ทุกคนเซฟแล้วก็ไปบอกหมอละกันนะคะว่า ใครค้างอ่ะ เราค้างหรือหมอค้าง
ไม่ไม่ไม่พี่ฟ้าปกติ
อ่ะทุกคน save แล้วก็ไปบอก หมอข้าวโพดละกันเนาะว่า หนึ่งสิ่งที่พี่ฟ้าจะกลัวที่มันจะเกิดขึ้นกับหมอข้าวโพดก็คือ เรากลัวเขากดดัน แล้วก็กลัวเขาแบบว่าหายไปจากความที่เป็นตัวเต็ง เพราะฉะนั้นความเป็นตัวเต็งมันจะมาพร้อมความน่ากลัวเสมอ สิ่งที่ ตอนนี้มีดีมากกว่าคนอื่นเลยก็คือในเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็พัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่ น่าชื่นชม แล้วก็ performance ทางด้านการเดิน อันนี้ก็อาจจะเรียนเพิ่มได้เรื่อยๆอยู่แล้วก็แอบเห็นอยู่แล้วว่าไปเรียนมา แต่ว่ามันก็ยังดีได้มากขึ้นมากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว standard ในความเป็น beauty queen ก็สำคัญมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็รู้สึกว่าหมอก็จะได้เจอในวันที่ 28 ด้วยสำหรับแคมเปญ 350,000 ก็น่าจะได้ อ่ะโอเคมาละ ทำไมเมื่อกี้มันหลุดเอ่ย
ใช่มันรุน <laughs> น่าจะเน็ตค้างค่ะ
แต่พี่ต่อเลยละกันนะคะ เพราะว่า เดี๋ยววันที่ 28 แคมเปญ 350,000 เราก็จะได้เจอกันเนาะน่าจะได้มีอะไรที่บอสแล้วก็พี่อาจจะหรือว่าแล้วก็บิวตี้ได้แนะนำเราเพิ่มบิวตี้เขาจะเป็นสายการเดิน performance อยู่แล้วเขาน่าจะมีอะไรแนะนำเราได้ รู้สึกว่าตอนนี้สวยขึ้นด้วยนะ หรืออาจจะเป็นเพราะเราน้ำหนักมันเริ่มแบบ ไอ้นี่แล้วหรือเปล่า
น่าจะมี
เริ่มลดลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดีมากๆค่ะ สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้นั่นแหละ แล้วก็เตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเข้ากอง เพราะว่าหนึ่งสิ่งที่จะต้องรับมือไม่ใช่แค่เรื่องของแฟนคลับ ของเราอย่างเดียว อาจจะเป็นเรื่องของแฟนคลับนางงามด้วย แล้วก็ นั่นแหละ รู้สึกยังไงอะกับการเป็นตัวเต็งกดดันไหม
หนูอ่ะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเต็งค่ะคือหนูรู้สึกว่าแบบมันหนูพยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้เงี้ยจริงๆก็เวลาใครบอกว่าแบบเต็งอะไรเงี้ยก็ขอบคุณค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าทุกคนอ่ะก็พยายามไม่ได้แพ้กันค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะก็ ทำต่อไปพยายามต่อไปพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่อยากให้แบบ ไม่อยากหยุดตรงนี้แล้วก็ไม่อยากชอบมีคนถามว่าเตรียมตัวไปเท่าไหร่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันไม่มีเปอร์เซ็นต์มันไม่มีจุด max อะคือการเตรียมตัวมันต้องเตรียมขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะแบบทุกครั้งที่หนูเห็นคอมเมนต์เวลาแบบใครแท็กมาบอกหรืออะไรเงี้ยค่ะหนูจะรู้สึกว่ามันเป็นแรงใจให้หนูอะทำต่อไปให้มากขึ้นกว่านี้ ประมาณนั้นค่ะก็เลยแบบอยากฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วยเพราะว่าหนูก็จะไม่หยุดพัฒนาค่ะจะพยายามสู้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าหนูจะเป็นคนนั้นที่ทุกคนภูมิใจให้ได้ค่ะ
อยากเป็นควีนภาคหรืออยากเป็นบอสชอยคะ
หนูรู้สึกว่าถ้าหนูได้เป็นควีนภาคอะมันจะเป็นการพิสูจน์ตัวหนูในการเป็น beauty queen ได้ด้วยค่ะ คือ ตอนนี้คนเห็นภาพหนูเป็นนักร้อง แต่ว่าคนยังไม่เห็นความเป็น beauty queen ในตัวหนู ถ้า ถึงวันนั้นแล้วหนูสามารถเป็นควีนภาคได้จริงๆนั่นหมายความว่าหนูก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการแบบเอาชนะใจทุกคนแล้วก็เอาชนะขีดจำกัดของตัวเองได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากเป็นควีนภาคมากกว่า
แต่รู้ไหมว่าคนที่เป็นบอสชอยส่วนมากมงนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าถึงจุดนั้นแล้วเดี๋ยวไปตัดกันหน้างาน
ที่ถามเนี่ยไม่ได้ว่าไม่ได้ เดี๋ยวคนที่ดูอยู่อาจจะเข้าใจผิดไม่ได้บอกว่าเขาจะได้เป็นควีนภาคหรือได้เป็นบอสชอยแต่มันเป็นคำถามที่เราอยากวัดว่ามันจะวัดทัศนคติอะไรได้บางอย่างซึ่งคนที่เป็นตัวเต็งอ่ะส่วนมากจะได้เจอคำถามนี้ไม่จากบอสก็จากท่านอื่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะคะเตรียมตัวมาให้ดียิ่งเฉพาะวันที่28หรือแคมเปญที่จะได้เจอบอสแล้วก็ได้เจออีกหลายๆคนทีมงานต่างๆเตรียมตัวมาให้พร้อมแล้วก็ลุคที่ อีกเรื่องนึงถ้าอยากจะให้แนะนำก็คือลุคที่มันอาจจะแบบมากขึ้นเราอาจจะเห็นหมอใน part ของความ น่ารักหรือว่าความสดใสแล้วหรือว่าความแบบเป็นคุณหมออะไรเงี้ยอาจจะมีมุมอื่นไหมที่เราจะได้เห็นจากคุณหมออีกเพราะว่า บอสจะชอบคนที่มีบุคลิกหลากหลายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องเตรียมตัวมาอีกเพิ่มอีกนิดหนึ่งค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะมีอะไรอยากจะพูด1นาทีสุดท้ายสำหรับคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ไหมคะ
ก็ฝากทุกคนให้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ จริงๆ พูดมาตลอดว่าการที่มาประกวดแกรนด์ครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ว่าหนูไม่กระหายมง บางคนนะมองว่าหนูอาจจะแบบดูเหมือนไม่ค่อยกระหายมงเท่าไหร่ จริงๆหนูก็อยากได้ไม่แพ้คนอื่นนี่แหละค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูต้องพิสูจน์ตัวเองว่าหนูอะคู่ควรกับมงก่อน หนูถึงจะกล้าพูดคำนั้นว่าวันนั้นมงจะเป็นของหนู เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะแนะนำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกหนูได้เลย หนูพร้อมที่จะปรับ พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันอยู่แล้ว อยากจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนภูมิใจอย่างที่พูดมาตลอด แล้วก็อยากจะแชร์ความสุขในทุกๆวินาทีที่หนูทำให้กับทุกคน หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่28ค่ะคุณหมอ พัฒนาตัวเองต่อไปฮะ เป็นกำลังใจให้ครับ พี่ฝากลงไลฟ์ที <laughs> พี่กดไม่เป็น
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขึ้นกันให้ตาแฉะตอนนี้นะคะจะลงก็